สวัสดีค่ะพี่น้องชาวเรียวยายเตี้ยไปไสเนี่ย
แม่เตี้ยสิไปเลาะ
สิพายายเตี้ย
เดี๋ยว
สิพายายเตี้ยไปชมบรรยากาศทุ่งนาเห็นบ่ยาย นี่เฮาไปเลาะกินก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านเลยนะยายเนาะยายเนาะ
แม่
เที่ยบรรยากาศดีดี ฝนกำลังครึ้มยาย
มาสิมาเร็ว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 
ไปไป
ซิ่ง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 
มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเรือนี่น้ำจิ้มรสเด็ดของเพิ่น นี่หอมเจียว กากหมูเจียวอุ๊ยอันนี้ของแซ่บเลย นี่น้ำซุปนัวๆพี่น้อง ฝนตกรินแบบนี้ซดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเด้อมามาซุมกันเด้อมาซุมกันเด้อได้หยังกินน้อบรรยากาศฝนตกห่ำแบบนี้ บ้านพี่น้องฝนตกบ่บ้านทางนี้ฝนตกเด้อหนองคาย นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนื้อสดมีตับมีลูกชิ้น ปะได้ละเราเอาไปปรุงกันเลย นี่หน้าตาอู้จุกๆพี่น้อง เครื่องในมีสามสิบกีบมีตับผักสด ตักเลยเลยหยิบได้เลย ตามที่ชอบพริกจี นี่ปรุงรสด้วยซอสพริก อยู่หนองคายเพิ่นจะใส่ซอสพริกกันเด้อบ้านพี่น้องเคยกินบ่น้อซอสพริก มันจะเป็นรสชาติเปรี้ยวๆออกหวานๆ ปรุงด้วยพริกเผา พริกเผาใส่หลายๆเลยนี่ มักกิน แล้วก็พริกผงใส่ไปพริกผงสีเป็นตาเผ็ดคัก ใส่น้อยพอ <laughs> เดี๋ยวแสบท้อง เรียบร้อยเอาผักใส่ผมจะมักเอาผักใส่เบิดเลยถั่วงอกกะหล่ำหอมใส่ไป นะแล้วก็ซดกันเลยมาพี่น้องอื้อบ่เว้าหลายยายห่างเด้อมื้อนี้หิวอะ ตักลงไปก๋วยเตี๋ยวสวดจานเลยพี่น้องสิกินเบิดบ่น้อมื้อนี้เนาะ มากินนำกันเด้อเพียคนละถ้วยสองถ้วยสั่งพิเศษไปเลย หัวฟูค่ะขี่มอไซค์มาพี่น้อง แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวบ้านน่ะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนขี่มาแป๊บเดียวก็ถึงละ บ่ได้เซ็ตผมหัวก็เลยฟูเนาะอะ ซดไปบ่อยากเว้ากับไผหลาย อื้อแซ่บ อะ
ว่ามัน
บรรยากาศดีบ่ยายฝนกำลังตกห่ำ
กำลังตก
แซ่บบ่ก๋วยเตี๋ยว
แซ่บ
นี่บรรยากาศทุ่งนา ฟินเวอร์
สวยงามเลยบ้านเรา
เฮางามบ่
เฮาก็งาม
เขาเด้
เขาก็งาม
<laughs> ไปยายฝากเมื่อฝนตกห่ำแล้ว
ไป
ช่วงนี้ข้าวกำลังงามพี่น้องเขียวขจีเบิดเลยอู้สวยงามอีหลีหน้าฝนเนาะ เสร็จแล้วก็จะลงมาท่านี่มาเบิ่งบรรยากาศตึกมองอยู่บันอยู่ริมโขงหนองคายนี่บ้านเราเอง มีทั้งทุ่งนา มีทั้งริมโขง วิธีหาปลานี่ เอาถ่ายพี่น้องเบิ่งเซลฟีเซลฟีฝนตกรินนี่พี่น้องมาหาซื้อปลา นี่เพิ่นกำลังจะออกไปหาปลาเราสิมาซื้อปลาไปเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มพายายเตี้ยมานี่ บรรยากาศดีเฮ็ดพายายเตี้ยยายเตี้ยก็อยากไปตึกมองแต่ว่าเลาย้านเลาว่า <laughs> ให้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศสองฝั่งโขงวิถีชาวบ้านหาปลาได้ปลานำโขงไปกินแกงหน่อไม้ส้มแซ่บคักพี่น้อง นี่รวงมองเพิ่นก็จะแบบ ยังบ่ได้ค่อยออกช่วงนี้ปลาบ่ค่อยได้หลายเนาะไปพาไปชมบรรยากาศแค่นี้พี่น้อง